เดี๋ยวงานเลี้ยง meeting ทหารนะครับเดี๋ยวครับมีบาร์บีคิวด้วยครับ
ติ้งหนานพราน
นี่แขกรับเชิญครับแขกรับเชิญ
พี่
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาหรอก
นู่นนี่นี่ลงเตาลงเตากำลังลงเตาพี่
ไม่ได้เกี่ยวอะไรครับนี่เจ้าของงานครับพี่โต้งครับ เฮ้ยเฮ้ย พี่ยังก็
พี่เติ้ล
พี่เติ้ลเออพี่เติ้ลครับทานผ่าน
นู่นพี่หนุ่นอยู่เตาแล้วพี่
ลองผมแล้วลองผมแล้ว
อืม นี่ครับ
มา ต้นเอาเลยต้น
บาร์บีคิวครับ
ต้นครับ
กำลังย่างบาร์บีคิวนะครับ
ลองรอบไปเลย
สุดยอดครับ
ขาดอย่างเดียวเนาะ
บาร์บีคิวครับ ใหม่ละ
ของเกเลียนนะครับ
ประมาณนั้น
นี่ครับ บาร์บีคิวครับ
เวลาพออาหารทะเลมันจะไม่อยู่มันครบคาวนะ มันมีอะไรมาดับคาว
นี่ครับลองร้อยบาร์บีคิวนะครับ
เอาพี่
อันนี้กำลังชิมรสชาตินะครับ
กำลังชิมครับ เอาพี่เอารสเอารสนะครับ หมูวะไหนพี่
ไก่ครับหมูหมูลงครับเพราะว่าต้องรอบไก่ก่อน
อ๋อ อ๋อ
ให้เด็กร่างกินก่อน
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวลงหมูพร้อมกันแล้วเรียบร้อยครับ มันเทิงครับ
อ๋อเนี่ย
มันจะตีกันมันจะตีกันมันช็อต
อ๋อนี่หมูนี่หมูครับหมู
เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำก่อนถ่ายกินหมู
<laughs> สุดยอดเลยครับงาน meeting meeting เบาๆครับของทหารครับ
ไปยำไปยำ ปะโอนปะโอน ปะโอน
นี่มันมาจากโน่น
สบะ
โซนไหน
นี่ซอสพริกไทยดำ
นั่นไงไก่อยู่นี่
อือหือ
มู่มาดิมู่มาลง
ลืมราดลืมราดซอส
<laughs>
นี่ลองครับนี่ซอสปลา แอนซอสไก่
น่าไม่ มันมันมันแห้ง นะเหมือนร้านแล้วเหมือนร้านแล้วเริ่มเหมือนร้านแล้ว
อืม
คิดซะว่าตอนนี้เป็นริมทะเลนะ
ดูครับดูชายหาดครับคลื่นแรงมากเลยครับตอนนี้
ทะเลทราย
เออ
แดดเปรี้ยงเลยพี่
ทะเลเขียว
มองให้เป็นทะเลมองให้เป็นทะเล
<laughs> เออ มองเป็นทะเลแล้ว ทะเลทรายครับ
ทหารมองในทุกอย่าง
เอาชิมมาเนี่ย
ดูนะครับ
สนามฟุตบอลกับมองเป็นชายหาดเลย
ดูบาร์บีคิวของเราครับ
เฉพาะตัวคนเจ้าของ
มีอะไร มี
นี่เราเลือก
บาร์บีคิวครับ มีต้นหอมด้วยครับมีต้นหอมมี สับปะรดมีพริกโอ้โหสวยงามมากครับ แดดร้อน
ตรงอาจารย์มาเส้นนี่
เดี๋ยวบรรยากาศ
ยังทุกอย่าง
โอ้ลืมมาข้าวเหนียวมาวะซื้อข้าวเหนียวติดรถไปย้อนข้าวเหนียวไปน้ำรถเขาต้อง
ไม่ไม่ได้ประดิษฐ์
ก็ลก
ชิมเลยพี่ชิมเลยครับ
เอาแล้วครับ
ชิมเป็นไรเนี่ยชิมเบิ่งไอ้เนี่ยตาที่ที่เสียบเนี่ย
<laughs> เออ
อืม
เออ
อืมอย่างนี้เลย
เอออูมามิ ครับ กินไปเรื่อยย่างไปเรื่อยครับ
อืมอืม
สุดยอดครับ
หมดทาน
เดี๋ยวริมทะเลครับริมทะเลคิดซะว่าเป็นชายหาดครับมีมีทรายอยู่ครับมีทรายอยู่
<laughs>
หมดแล้วผัก
มันก็ได้ที่นะครับเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยว
มากินหมู
มากินหมูใหม่
มิตติ้งเบาๆครับหลังจบภารกิจครับ ว้าว นี่ครับนี่หมูนะครับ
ไปแล้วครับ
แมงวันเยอะนะพี่แมงวันเยอะนะ
อาบน้ำก่อนครับเดี๋ยวมากินใหม่
โอเคนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เร่เร่งมั่งก็ได้ เร่งให้ตัดส่วนเร่งมั่ง